ท่านผู้ชมครับเรามาติดตามกันต่อในเรื่องของ งบประมาณในการลงเข้าพื้นที่จังหวัดแพร่หรืองบ CEO นะครับ เมื่อวานนี้ได้นำเสนอไปหลายโครงการ เพราะส่วนใหญ่แล้วเราดูแล้วเป็นโครงการที่สร้างถนน ทั้งสร้างถนนหนทางไม่มีเรื่องของอาชีพของชาวบ้านเรื่องเกษตรกร เรื่องการเยียวยาช่วยเหลืออะไรต่างๆของผู้ประสบภัยมันไม่มีเราก็บอกว่าไม่มีเนาะ ทีนี้ทั้งหมด 80% เนี่ยมันไปลงถนนหมด บังเอิญว่าเมื่อวานนี้มีพี่น้องชาวบ้านหลายท่านนะครับ ก็ได้ส่งข้อความเข้ามาในเรื่องของถนนสร้างถนนงบประมาณ 21 ล้านนะครับลำดับที่ 17 เป็นการสร้างถนนลาดยางแอสฟัลต์คอนกรีต นะครับ ที่หมู่ที่ 7 ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ทีนี้เราก็ได้ลงไปพื้นที่ไปดู ทางท่านนายก เหมืองหม้อคือท่านนายกวุฒิเนาะ ท่านก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยนะเรื่องนี้ไม่รู้เพราะว่า คือไม่ได้ขอมีอยู่หลายปีแล้ว มีผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วครับได้ทำเรื่องขอมาจากเส้นทางนี้ แต่ก็ คือมันทางอบต.มันไม่มีอ่ะ ก็ส่งเรื่องไปที่จังหวัด แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องของ การสร้างถนนนี่เป็นเรื่องของ อะไรเขาเรียกแขวงทางหลวงชนบท ผู้สื่อข่าวก็ไปที่แขวงทางหลวงชนบทไปสอบถามเรื่องนี้ ก็ถึงบางอ้อนะครับเส้นทางที่เราจะพาท่านไปดูเนี่ย คือ การสร้างถนนสายนี้ด้วยงบประมาณ21ล้านบาทเนี่ยท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมจะพิจารณากันเอาว่าสมควรหรือไม่สมควรในเวลานี้ในยามนี้ ในยามที่เศรษฐกิจมันไม่ดีหรืออะไรต่างๆ21ล้านเอาไปลงถนนสายนี้เนี่ยท่านดูครับผมจะพาท่านไปดู แล้วจะได้เล่าให้ฟังว่า เส้นทางเส้นนี้ชาวบ้านที่ไปสอบถามอะไรเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ค่อยมีคนใช้หรอก สะพานที่4นะครับท่านถ้าท่านเข้าไปทางพระธาตุช่อแฮใช่ไหมครับถนนสายนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายที่บ้านทุ่งน้ำใสเนี่ยเลี้ยวซ้ายคลองชลประทานไปลาดยางเขาลาดยางหมดแล้วครับไปสะพานที่4เลี้ยวขวาเข้าไป เลี้ยวขวาเข้าไปสะพานที่4นี่แหละครับมันจะไปทะลุออกที่แพะเมืองผี ถนนดีมากครับเอ๊ะทำไมผมก็สงสัยไหมว่าถนนที่ ลาดด้วยอะไรอ่ะหินคลุกหินอะไรนี่นะครับเนี่ยตามที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ถนนเรียบมากนะ ก็ไปถามชาวบ้านกันเลยมันไม่มีใครใช้ถนนเส้นนี้ไม่มีรถเข้าหรอโอ้ถ้ารถเข้ารถอะไรเข้า มันก็เละไปแล้วนะครับไม่มี พืชผลทางการเกษตรเวลาเข้าออกก็ขนก็รถเล็กกับรถสี่ล้อเข้าไปแค่นั้นเองนะเขาว่าอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีคนใช้หรอก จะมีก็รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรเนี่ย เขาบอกว่าคือไม่ต้องจำเป็นต้องใช้สายนี้เพราะว่าสายคลองชลประทานนี่เขาลาดยางอยู่แล้วจะไปแพะเมืองผีใช่ไหมจากทุ่งน้ำใสไปทะลุแล้วเลี้ยวขึ้นไปก็ถึงสะพานตรง เลยด้านหลังขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เนี่ยที่ป่าช้าบ้าน ล่องฟองก็เลี้ยวขวาเข้าไปก็ถึงแพะเมืองผีอันนี้เขาบอกว่าไม่จำเป็นเลย แล้วเส้นโน้นถ้าเส้นมาจากช่อแฮก็ไปทางสวนเขื่อนนี่ก็ไปทะลุที่บ้านถิ่น ทะลุบ้านถิ่นก็ออก ช่อแฮออกแพะเมืองผีเหมือนกันเขาบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะไปใช้เส้นโน้นเพราะลาดยางกันดีแล้วหมดแล้วนะครับแต่เส้นนี้ เขาก็บอกว่าถ้ามันมาทำมันก็ดีชาวบ้านอาจจะหันมาใช้เส้นทางนี้แต่ในยามนี้บางคนเขาบอกว่าในยามนี้ ยังไม่ต้องก็ได้เพราะว่าอาชีพชาวบ้านเนี่ยมันยังไม่มีรายได้ไม่มีอะไรนี่โอ้โห มันก็ลำบากอยู่นะครับ แต่21ล้านเนี่ยถ้าไปลงแบบนี้ไปลงแอดฟานคอนกรีตเขาบอกแอดฟานคอนกรีตเนี่ย ประมาณ2 กิโลกว่านะครับเพราะว่าเป็นทาง ท่านก็ลองไปดูก็ได้ครับนะท่านผู้ชมท่านลองไปดูถ้าจะ ไปทาง ช่อแฮอย่างที่ผมบอกก็เลี้ยวที่คลองชลประทานบ้านทุ่งน้ำใสหมู่ที่7ก็ไปถึงสะพานที่4เลี้ยวขวาเข้าไปเลยครับ เมื่อวานนี้ก็เห็นมีรถบรรทุกหินบรรทุกดินออกจาก ซอยนั้นมานะครับถนนสายนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้า มีรถวิ่งเยอะๆนะมันจะไม่สวยงามแบบนี้มันจะไม่เรียบแบบนี้เส้นทางรอยรถแทบจะไม่มีเลย อ่ะอันนี้ทาง อะไรอ่ะผอ.กองช่างของ แขวงทางหลวงเขาบอกว่างบเขาก็ทำไปนานแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้ตกมาหรือจะถูกตัดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของงบประมาณในปี 64นะครับสร้างถนน อันนี้ชาวบ้านเขาพาไปดู หลังจากที่เราได้นำเสนอข่าวในเรื่องนี้ดีครับสนใจก็ดีนะครับเพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้ พี่น้องจังหวัดแพร่ก็ทราบอยู่ว่าการที่จะผ่านงบประมาณอะไรต่างๆนี่ไม่ใช่ว่าผู้ว่าเซ็นอย่างเดียวนะมันต้องผ่านคณะกรรมการเขาว่าอะไรอะคณะกรรมการบูรณาการของจังหวัดแพร่เนี่ยกบจ.เนี่ยต้องพิจารณาด้วยพอพิจารณาอนุมัติอะไรแล้วเห็นชอบแล้วเธอก็ถึงมีการอนุมัติโครงการกันออกมาแต่พี่น้องชาวแพร่ที่เป็นคณะกรรมการ ไม่ได้ดูเลยหรอกครับว่าถนนเส้นนี้ ไปยังไงมายังไงนะครับสร้างแล้วได้ประโยชน์ไหมใครได้ประโยชน์ ใครเสียประโยชน์ จริงๆมันสร้างก็สร้างได้นะครับความเจริญมันก็ดีนะมีถนนหนทางเนี่ยถนนไม่มีฝุ่นเนี่ยแต่ท่านไปดูที่อื่นบ้าง มันไม่มีเลยทีนี้การของงบประมาณเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ว่า ทำไมมันไปกระจุกเป็นที่เป็นที่ ก็คือที่ไหนที่มันได้เยอะเนี่ยผมว่าเขาเก่งในเรื่องของการนำเสนอโครงการงบประมาณต่างๆและไอ้ที่ไม่มีเลยนี่ก็แสดงว่าไม่เป็นทำไม่เป็น นะครับก็ฝากไปกับคณะกรรมการกบจ.ด้วยปี64ก็ต้องปี65ปี65 66อะไรต่างๆถ้าท่านพิจารณาท่านดูอาชีพชาวบ้านด้วย เขาไม่มีอันจะกินแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการส่งเสริม ในเรื่องของอาชีพชาวบ้านเนี่ยผมดูแล้วที่จังหวัดแพร่เรานะส่งเสริมจริงนะครับโอ้เอางบมาอะไรมาเปิดการอบรมเสร็จเรียบร้อยก็ ละลายงบไปก็จบหาย ไม่มีใครไปตามในเรื่องของว่าเอ๊ะเพราะเขาผลิตมาแล้วไอเนี้ยตรงเนี้ยมาทำจากสารไอ้นี่มาทำขนมไอ้นี่มาทำไอ้นี่แล้วจะตามให้เขาไหมมันไม่มีคือจบแค่นั้นน่ะคือเอางบก้อนนี้มา 4-5 แสนมาละลายทิ้งแล้วก็เอามาอบรมเอามาฝึกอาชีพกันก็จบ ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขามีอาชีพเยอะแล้วแต่ไม่รู้จะทำเอาไปที่ไหน แรง ขายมันไม่มี ส่งเสริมเขาไม่ได้ส่งเสริมให้เขาออกทำออกมาแล้วเป็นชิ้นเป็นอันละขายตอนนี้เขาทำออกมาขายเองกันเยอะแยะหมด เขาก็เคยไปฝึกอาชีพในเรื่องของงบประมาณก็ได้ผลอยู่แต่มันไม่มีใครไปส่งเสริมในเรื่องของการขาย เรื่องงบประมาณนะครับเราก็จะค่อยตามในเรื่องงบปี64ต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากท่านสนใจ ในเอกสารเมื่อวานนี้มีมาขอถึงสำนักงานหลายหลายท่านเหมือนกันนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาขอกันอันนี้ครับเป็นเอกสารงบประมาณเนี่ยได้มาทั้งหมดที่ท่านก็มานะครับมาที่สนใจก็อยากได้ก็เอาไปดูแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวแพร่ได้ติดตามด้วยติดตามในเรื่องงบประมาณตรงไหนไปลงตรงไหนตรงไหนตรงไหนเนี่ยทำเรื่องถนนทำเรื่องอะไรก็ให้พวกเราติดตามกันดูกันนะครับช่วยดูแลกันนะครับสร้างงบตรงนี้21 ล้านเนี่ยท่านตามดูหน่อยว่า ตามตั้งแต่หินดินทรายไปเลยนะครับ เอาให้เข็ดนะบ้างผู้รับเหมาเนี่ยครับเพราะว่าโครงการต่างๆมันเอื้อผู้รับเหมาหมด ไปหัวงานหมดอย่างนี้ก็มีนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ จะจริงไม่จริงถ้าไม่จริงท่านก็อย่าร้อนตัว นะครับอย่าร้อนตัว ผมในฐานะสื่อมวลชนที่ต้องเป็นตัวแทนชาวบ้านต้องปกป้อง ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองเราจะติดตามกันต่อครับไม่จบหรอกครับก็เอาให้เห็นกันว่าอันไหนสมควรไหมอันนี้ก็พี่น้องประชาชนท่านผู้ชมก็ไปพิจารณาเอาดีก็ดีครับไม่เป็นไรถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่าดีก็ดีนั่นแหละครับ แต่บางเรื่องบางราวนี่เราชาวบ้านเขาเห็นไม่สมควรไม่อะไรเราก็มาคุยกันแบบนี้ มันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ หลายคน ชาวบ้านหลายคนยังฝากมาถึงท่านผู้ว่าคนใหม่ด้วยนะครับก็คงจะเป็นที่พึ่งของพี่น้องชาวแพร่อย่างแท้จริงช่วยมาพิจารณาเรื่องงบ64เนี่ยอันไหนที่มันไม่สมควรก็ ชะลอได้อะไรได้ก็ว่ากันไปก็เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ตอนนี้มันเดือดร้อนมากในเรื่องของอาชีพชาวบ้านอะไรเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องฝากไว้ด้วยนะครับ